กลางดึกวันที่ 28 ธันวาคม แฟนเก่าได้มาหานางสาวกนกพรที่ห้อง ต่อมานายพงศักดิ์รู้เรื่องครับ จึงหึงหวงไม่พอใจทำให้มีปากเสียงกับนางสาวกนกพร
เพราะว่าแฟนเขามา
มาค้างที่บ้าน
น่าจะค้างสักคืนพอเขาบอกตามนั้นเขาบอกว่าค้าง แต่เราไม่รู้ว่าค้างจริงไหมแต่เขาบอกว่าค้างเราก็ไม่รู้
ก้าวไหม
น่าจะวันที่19
แต่เรื่องนี้ก้าวก็รู้ไหม
น่าจะรู้นะ น่าจะรู้ตามที่ผู้หญิงพูดนะน่าจะรู้
ล่าสุดวันนี้นายพงศักดิ์ผู้ก่อเหตุตัดสินใจเดินทางเข้ามอบตัว เขาสารภาพว่าวันเกิดเหตุมีปากเสียงกับนางสาวกนกพรเรื่องแฟนเก่าที่มาหาที่ห้อง จึงเกิดความหึงหวง ตัดสินใจใช้มีดกระหน่ำแทง จนนางสาวกนกพรเสียชีวิต ก่อนหลบหนีไปตั้งหลักแล้วเดินทางเข้ามอบตัวครับ
โมโหอะครับ
โมโหจากเรื่อง
โมโหจากเรื่องที่ว่า อยู่ด้วยกันกับผมนะครับ เราอยู่ด้วยกันแต่เนี่ย ทำไมมีใครยังไงแบบเนี้ย เครียดมา ครับเรารู้ทีหลัง
แล้ววันก่อเหตุเนี่ยก็คือ เรา
ก็มาด้วยกันปกติครับ
แล้วเป็นยังไงต่อ
มาด้วยกันปกติกัน นะครับก็ได้มีปากเสียงกันได้คุยกัน
ว่าแล้วเห็นไหม
ว่า
บอกให้แบกให้แบก
ใครคนอื่นเนี่ยครับ
แบกมาหรือเปล่า
แล้วเราถามครับได้ก็ได้มีปากเสียงกันก็ได้ทะเลาะกัน
ตำรวจนำตัวนายพงศักดิ์ไปสอบปากคำเพิ่มเติมแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา ซึ่งเจ้าตัวขอไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยโดยเตรียมนำตัวส่งศาลฝากขังในวันนี้ครับ
ส่วนคืบหน้ากรณีหนุ่มกราดยิงตำรวจจนได้รับบาดเจ็บขณะที่ฉุดเอาภรรยาและก็ลูกที่เป็นทารกน้อยหลบหนีไปเนี่ยนะคะล่าสุดค่ะชายคนร้ายได้มีการปล่อยตัวภรรยาและลูกน้อยพร้อมกับรถที่ใช้ก่อเหตุมาทิ้งไว้อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแม่ของเหยื่อเนี่ยถึงกับร่ำไห้เลยนะคะเมื่อรู้ว่าลูกแล้วก็หลานปลอดภัย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
คนร้ายสัญญากับญาติว่าจะเข้ามอบตัวแต่ว่าขณะนี้ก็ยังไร้วี่แววเจ้าหน้าที่ก็เร่งปูพรมค้นหาตัวอย่างต่อเนื่องขณะที่ทางตำรวจเองก็ยืนยันนะคะว่าจะรับผิดชอบกับเหยื่อรายที่เจ้าหน้าที่นั้นไปยิงสกัดยางรถผิดคันเพราะคิดว่าเป็นรถของคนร้ายซึ่งผู้เสียหายรายนี้เองก็บอกว่าจนถึงวันนี้ยังหวาดผวานอนไม่หลับทั้งคืนค่ะ
มาไม่ทัน นี่ก็เขียดเห็นแล้วมัน
มาดูเหตุการณ์นี้นะคะที่ตำรวจสภ.ห้วยยอดจังหวัดตรังไปยิงยางรถเก๋งที่คาดว่าเป็นรถของคนร้ายที่ก่อเหตุฉุดภรรยาและลูกหนีมาจากจังหวัดกระบี่โดยตำรวจได้คุมตัวนายสุธิราชหมาดแด้หวาซึ่งเป็นคนขับลงจากรถใส่กุญแจมือทันทีค่ะขณะที่ภรรยาและน้องสาวถูกตำรวจคุมตัวแยกไว้ที่เกาะกลางถนนอีกฝั่งสร้างความตกใจให้กับผู้ที่อยู่ในเหตุ การหลังเกิดเหตุพบว่านางสาวหนึ่งฤทัยวงประเสริฐอายุ 30 ปีภรรยาของนายสุธิราชถูกยิงที่หน้าท้องและขาซ้ายรวม 3 แผล เจ้าหน้าที่จึงเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
อ่า
ต่อมาตรวจสอบพบว่ารถคันที่สกัดจับไว้เนี่ยเป็นรถนิสสันอัลเมร่าสีขาว
อ่าตึ๊ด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  ตึ๊ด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 มัมมัมมัม
หมายเลขทะเบียนกไก่ธง
เด็กมัมน้ำก็เด็กมัมน้ำก็เด็กมัมนม
7693 กระบี่ ซึ่งเป็นคนละคันกับรถของคนร้าย ซึ่งเป็นรถนิสสันจูคสีขาว หมายเลขทะเบียนกไก่ชชิง 7598 เพชรบุรีนี่ขึ้นเทียบให้ดูค่ะคุณผู้ชม รถทั้งสองฝั่ง ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นรถของผู้ต้องหา ฝั่งขวาเป็นรถของผู้เสียหาย เป็นรถสีขาวเหมือนกัน นิสสันเหมือนกัน แต่คนละรุ่นนะคะ หมายเลขทะเบียนเนี่ยขึ้นต้นด้วยกไก่แล้วก็เลข 6 เหมือนกัน ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่บอกว่าเข้าใจผิดค่ะ ทีนี้หลังจากที่เกิดเรื่องไปแล้วเนี่ยทางตำรวจก็เลยปล่อยตัวนายสุธิราชแล้วก็น้องสาวนะคะ พร้อมแจ้งว่ายิงสกัดจับรถผิดคันขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังเองได้กล่าวแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ดูตัวเองในการ์ตูน
และยืนยันค่ะว่าพร้อมรับผิดชอบกับผู้เสียหายอย่างเต็มที่ค่ะ
ชงกาแฟให้หน่อย อันเดียวพอนะแม่นะ
มันไม่ใช่อันเดียวอันเดียวมันก็สองอันเหมือนกันนั่นแหละมันก็สองอันเหมือนกันนั่นแหละแม่
อะไร แล้วชงเสร็จฉันจะไปทุบกบ
ขนาดความต้องการตัวเองยังไม่รู้จริง
รู้ก็กินพอก็เอาอันเดียว
ๆบางอย่างใจอย่าง
อ่ะ ดึงดึงดึงอ่ะดึงดึงดึง เดี๋ยวฉันจะไปทุบกบไปให้
นายสุธิราชเล่าว่า
อะไร
ทุบกบไปให้เลย
วันเกิดเหตุขณะที่เขากำลังขับรถ
ไม่มีเวลาทำหรอก
ทำวันนี้เอาตอนเย็น
ไปทำเรื่องตามนัดบริเวณสี่แยกอันดามัน มาถึงที่เกิดเหตุเห็นว่าตำรวจยืนอยู่หลายนาย
วันทั้งวันไม่มีเวลาทำ
ก็เข้าใจว่าข้างหน้าคงจะมีอุบัติเหตุ
มีเวลาทำหนูก็มีเวลาหนูมีเวลาตอนเช้าอย่างเดียว
ก็เลยเบี่ยงรถไปทางซ้ายและยังลดกระจกลงเพื่อ
นะ
มีเวลาหนูก็มีเวลา
จะถามตำรวจว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
โอเค งั้นพรุ่งนี้
แต่ตำรวจกลับกระหน่ำยิงใส่รถของเขาทันที
เออพรุ่งนี้ตอนเย็นอ่ะพ่อทุบไว้ตอนเช้าหนูจะได้สับ
ทำให้เขาภรรยา
มีเวลาเอ้า
เออวันนี้เย็น
และน้องสาวที่นั่งอยู่ในรถต้องหมอบต่ำด้วยความกลัว
ตาหาแล้วเพิ่งเห็นตัวเองในการ์ตูน
เขารีบก้มต่ำเพื่อความปลอดภัย
นู่นนู่นนู่น
แล้วก็งงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ฝันไว้ด้วย
ตอนนั้นเองนางสาวสุดารัตน์หมาดแด้หวาผู้เป็นน้องสาว
จะกินอย่างเดียว สุดารัตน์
ได้ยินว่าพี่สะใภ้ถูกยิง เธอยิ่งกลัวอย่างหนักเลยครับ
ด้านนางสาวหนึ่งฤทัยตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ยืนยันรับผิดชอบผู้เสียหายที่ถูกยิง
จากบาดแผลที่ถูกยิง
ตำรวจยิงเหรอ
ยังบวมและช้ำไม่สามารถยกขาได้
อืม
เพราะดีกระสุนไม่โดนจุดสำคัญถึงขั้นเสียชีวิตค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้ตัวเธอเองแล้วก็น้องสาวของสามีกลัวเสียขวัญอย่างมากนะคะ
อืมเพราะดี
ส่วนนายสุธิราชก็นอนไม่หลับ เพราะว่าภาพเหตุการณ์ยังวนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลาค่ะ
สภาพจิตใจเป็นพื้นบ้างไหมแต่คือนอนรับไหม ไม่ได้นอนเลยอ่ะ ยังไม่ได้นอนดีแต่กว่า เล่นน้องสาวบอกอยู่บ้านใช่ไหม อยู่บ้านฟันเสียเลยนะคะ ลองอยากลองสาวกลัว จนตอนนี้ก็ยังรองอยู่เมื่อราง วาน
สำหรับนายเรืองศักดิ์เรือนแก้วอายุ 23 ปี ผู้ต้องหาที่ฉุดภรรยาและลูกอายุ 13 วันหลบหนีไปจากจังหวัดกระบี่นั้นล่าสุดพบว่ารถที่ใช้ก่อเหตุอยู่ในสภาพกระจกหน้ารถมีรอยกระสุนปืนหลายนัด
13 วัน
และถูกนำไปจอดทิ้งไว้ที่ตำบลบ้านตูในอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช ในรถมีนางสาวกัชมาพวงนุ่นอายุ 25 ปี ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ต้องหาและลูกน้อยอยู่ด้วยทั้งคู่ปลอดภัยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ยึดรถมาตรวจสอบต่อ รวมทั้งส่งให้เจ้าหน้าที่สภ.ทรายขาวจังหวัดกระบี่ไป พร้อมเชิญตัวนางสาวกัชมาไปสอบปากคำหาเบาะแสของผู้ต้องหา แม่นางสาวกัชมาค่ะทันทีที่ทราบว่าลูกสาวและหลานปลอดภัยแล้วก็รู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมากค่ะ
ลูกสาวไอ้คืนนั้นมันโทรบอกว่า
กินจนเลอแล้วก็ยังร้อง
ไม่เป็นอะไร ไอ้คืนมันไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าเอาตัวไปเฉยๆกับลูกหรอกไม่ได้ทำลายอะไรไอ้คืนแต่ว่าเขานั้นไม่ได้กินข้าวที่ ได้กินแต่นมได้กินแต่น้ำข้าวมันไม่ได้กินที่ และที่กามันกู้ไอ้ชุดนั้นกู้ไอ้ว่าถ้าลบมาเนียนจะตามมานี่ลาวแต่ลูกสาวหวานเนาะแต่ลูกสาวลอยกว้างนะ
โดยเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันตำรวจก็ระดมกำลังติดตามคนร้ายอย่างกระชั้นชิดพร้อมประสานญาติให้พาผู้ต้องหาเข้ามอบตัวนะคะและคาดว่าเจ้าตัวน่าจะยังกบดานอยู่ในพื้นที่อำเภอชะอวดหากใครมีเบาะแสของผู้ต้องหารายนี้สามารถแจ้งเข้ามาที่สภ.ชะอวดหรือท้องที่ใกล้บ้านได้เพื่อให้ตำรวจเข้าตรวจสอบในทันทีนะคะขณะที่พ่อและแม่ของผู้ต้องหารายนี้คือพ่อแม่ของนาย
หันหน้าไว้